วันนี้มาตั้งแต่ตี 4 ปู่บอม ปู่บอมเข้า เอ็ดโด ปู่บอมเข้านะครับทุกคน ฮีโร่ซัพพอร์ต มันต้องจัดแล้ววันนี้ 840 บาท วันที่ 15 ค่อยเด้อ ข้อยสิมาจัด <laughs> มื้อนี้บ่มีเงิน วันที่ 15 เจอกันเลยครับ ปู่บอมเข้าแล้ว มาตามนัดจริงๆ แล้วก็รีใหม่แล้วเรียบร้อย ปู่บอมเข้า ปู่บอมเข้านะครับ ปู่บอมเข้า เราไปซื้อผิด เอาไป เอาตังค์มา โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ แค่บอกมา ชุดเดรส ชุดเดรสนี่ก็ดีเด้ เอาไว้สะท้อน เอาไว้ติดอันนั้น โอ้ ฮะ HP การบล็อก การบัฟแลเพิ่ม HP โอ้ โกเคสึถูกใจสิ่งนี้ วงเล็บถ้าเป็นสีทอง สีฟ้าข้อยก็ใส่ สีม่วงข้อยก็ใส่คือเก่าละวะ ข้อยบ่ฮี้ดอก ว่าแต่มันเป็น HP ขอแค่มันเป็น HP ทำเควสดีกว่า เอา รีวิวโกเคสึ เอาไว้พลัง 1 ล้าน พลัง 1 ล้านนะครับ โอ้ย เปลืองไปหลายโพด โอ้ ฝนตกแล้ว เย็นแล้ว ตูม พลังเพิ่มมา 10,000 1,040,000 1,044,000 เลเวล 80 หมดแล้วพลัง เอาอันนี้กัน ทำ quest ก่อนก็ได้ โกเคสึ passive 1พร้อมลูกแก้วอีก1ลูก ขาดอีก1ลูก ตอนมัน return ผมจะมาสุ่มอีก เพื่อได้ลูกแก้วสักลูก ก็เอาแล้ว เผื่อมันออกสัก 10-20 ใบแรก <laughs> 10-20 ใบแรกนี่ก็โอเคแล้วนะครับ พูดถึง เสื้อเดรส เสื้อเดรส ป้องกัน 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 เปอร์เซ็นต์บ่มี โอ้ ป้องกันซั่น <laughs> HP เปอร์เซ็นต์นี่บ่มีดอก นี่ใส่เบิดแล้ว HP เปอร์เซ็นต์ มีแต่ HP ธรรมดา HP HP เราเอาโกเคสึเราไปเล่นอันนี้ดีกว่า มาไต่ลานประลอง เอาคือขึ้นกลุ่มเพชรวะ โอ้ โหดเกิน อันนี้ชนะได้อยู่อันนี้ ชิวๆเลย อันนี้บ่แน่ใจว่าเพราะว่ามันมีไอ้อะตอมิก บ่แม่นดอก2 ล้าน เนี่ยตัวตึงๆทั้งนั้น โอ้ โกเคสึไอ้กรอบม่วง โหดแต่วะ โอ้กรอบม่วงและกรอบแดง มันดาวเฮาส์ ข้อดีของเฮาก็มีแต่เป็นเฮามีข้อขี้โกงนี่แหล้ว สี่ดาวมี โอ้มีตัวสี่ดาวแต่วะ 7.5 ล้าน ลองเบิ่งกันนะจักตา เท่านี้ละ พลัง6,800,000 อันดับที่ 125 ตูม พลังจิตทะลวง ตรุม มือมีดขุมนรก สับไปหัวแบะ ซุปเปอร์ ขึ้นซุปเปอร์เคเนติก ตรึดตรึดตรึด ตูม อะตอมิกยังไม่ตาย เด็กไปหวัน โอ้โห ยิงแค่เดียวเกือบตาย อีการะเบิด โอ้ ยังไม่ระเบิด ตุ่ม เอ้า อีกาข่อยคืออึดถึกทนแต่ว่า เอาสับมัน มือมีดสับหัวแบะ ตูม บ่ตายอีก ขึ้นซุปเปอร์คิเนติก ตรึดตรึดตรึด ตูม โอ้ย กองเอาเนาะ ส้นตีนพิทักษ์โลก ตูม 800,000 โอ้ อันดับที่ 98 พลัง 21 ล้าน มันก็เกินไปหัวหน้า ดวง อันนี้ดวงแบก ดวงแบก คันมีตัดเลือดนี่ โอ้ย ดวงนี่ คันมีอะตอมิกนี่ ดวงนี่ส่ำไก่น้อยเลยล่ะดวง คันบ่มีอะตอมิกก็ลองเบิ่ง พออยากให้ สับไป โอ้ เปิดก่อน โอ้ เขามีกระบองเหล็ก บ่เป็นหยัง กระบองเหล็กซื่อๆ พายุป่าเถื่อน ติดโล่แล้ว กูเล่นบอลบ่ตาย เพราะว่ามันมีนะ เพราะว่ามันมีไอ้กีกีรับแรงกระแทก ส้นตีนพิทักษ์โลก ตูม 4 ล้าน กระบองเหล็ก 4 ล้าน 6 โอ้ โหดแท้ เฮ้อ โอ้ บ่ว่ามันตาย กระโดด อร่อย ตูม พายุป่าเถื่อน อีการะเบิด <laughs> อีการะเบิดตายสอง <laughs> ตายสองแล้วก็อีไอ้อีกี้ไอ้ ลูกน้องบัวรอดระเบิดกลับคืนมา ติดโล่เบิดเลยสามตัว ติดโล่สามตัว มันคือบ่ไล่โจมตีวะ ดูดิ กระบองเหล็กแบกดีอยู่เดะกระบองเหล็ก แต่ข้อเสียมัน แพ้ไอ้นั่นมันแพ้ทางคอเกริวแบบ100%เลย เพราะว่ามันตีแต่ตัวเก่า ที่มันมาตีแต่ตัวเลือดน้อยที่ติดโล่ เรียบร้อย จบไป เซตยอนี่ซะบ่ <laughs> 20 ล้านว่าซั้นโอ้ย ก็เกินไปหัวหน้า 9 ล้านกาโล อากุซัน 6,900,000 โอ้ SSR บ่บวกเว้ยสู้ได้ตัวนี้ คิดว่านะ พลังสูสีกันเลย บ่สูสีแต่มี SSR บวกตัวนี้ตัวนี้ดีกว่า โอ้ยหิวนอน เป็นเกมไพ่เปิดก่อนอยู่แล้วโอ้ลืมข้าวของเขามีดวง
不愉快、消えて。
ไปแล้ว ไปแล้ว ด้วง โอ้ แพ้เว้ย แพ้ด้วง แม่นบ่ล่ะ แพ้ด้วง ด้วงติดโล่ บ่ได้ย้านหยังเด้ ข้อยย้านแต่ด้วงนี่ล่ะ ตัวเดียวเลย ที่ข้อยย้าน ฟูยุไค ช่วยข้อยคลิปหน่อยไหมคะ คลิปหยังล่ะ โอ้ย สายฟ้าทลายภูเขา เครื่องซุปเปอร์คิเนติก ด้วงตาย ถูกสะท้อนตาย ตายอีกสอง โอ้ย แพ้ซะเนาะ ไปล่ะ แส่ฟาดทลายภูเขา ตูม บ่ตายประมาณนะ เจ้าของตายเอง <laughs> ชนะเสย เฮีย เอ็ดโอชนะเสย ชนะได้ไงวะ ชนะได้ไงวะโอ้โหที่เหลือ นี่คือโหดๆทั้งนั้น 10โอ้โห เด็ก กาโล